สวัสดีครับทุกๆท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่ไปผมไปเดินตลาดพระมาเนาะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับตลาดนัดพระเครื่องบิ๊กซีนวนครนะครับครับผมไปดูผลงานกันนะครับ เอ่อเขาเรียก ดอกจำปาแกะนะดอกจำปาแกะ อาจารย์เฮงไพวันเนื้องาแกะนะ ดอกจำปาเนื้องาแกะอาจารย์เฮงไพวันอาจารย์เฮงไพวันนี้ต้องดู ลายลายมือท่านเนาะ เอ่อที่ผมจำได้ก็คือจำได้ก็คือตัวคล้ายๆตัวเมาะตัวตัวมะป่ะท่านจะทำทำหัวเป็นเหลี่ยมแบบนี้ ขึ้นไปแบบนี้เป็นเหลี่ยมมาแบบนี้แล้วก็ทำก้นเป็นถุงอย่างเงี้ย แล้วก็ทำขึ้นไปอย่างนี้แบบนี้เนาะ สำหรับอันนี้ผมจำลายมือของตัวตัวม้าของอาจารย์เฮงไพวันได้นะอันนี้โดยส่วนตัวผมบอกว่าแท้ดูง่ายนะ เพิ่งเป็นงางาชิ้นแรกด้วยเนาะที่ผมซื้อมาเนี่ยที่ผมเช่ามาเนี่ยเป็นงาชิ้นแรกในชีวิตเลยนะไม่เคยเช่ามาเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือพวกเขี้ยวพวกงาเนี่ย ผมก็ยังยังไม่ได้ศึกษาแต่ว่าไปซื้อหนังสือมาแล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เปิดดูนะต่อไปเป็น ของชอบนะครับปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกันดารนะอันนี้ประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบนะ ปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานเหมือนกันนะอันนี้ประมาณสองพันห้าร้อยยี่สิบนะ สองพันห้าร้อยยี่สิบได้ไหม ประมาณสิบห้านะครับสิบห้ายี่สิบนะ ประมาณสิบห้ายี่สิบประมาณนั้นนะ ต่อไปเป็น เบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้หลวงพ่อ ทองมีนะครับวัดกลางอ่างทองนะครับเบี้ยแก้หลวงพ่อทองมีนี่เป็นเบี้ยแก้ที่ยังมีราคาถูกอยู่เนาะเล่นกันอยู่รู้สึกจะเล่นกันอยู่หลักร้อยมั้งครับผมไปเปิดดูในเว็บไซต์แล้วรู้สึกว่าเขาจะเล่นกันอยู่หลักร้อยอยู่เนาะแต่ราคาณปัจจุบันผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออเห็นเซียนบางท่านก็ขายกันเป็นเป็นพันเหมือนกันนะสำหรับเออ เบี้ยแก้หลวงหลวง พ่อทอง ทองหยิบเหรอครับ ทองหยิบหรือทองมีหลวงพ่อทองหยิบวัดกลาง อ่างทองนะครับผมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ เป็นเบี้ยแก้ที่น่าใช้อยู่สำนักหนึ่งนะสร้างมาประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ นะ ต่อไปเป็นสมเด็จหล่อโบราณนะครับหลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กเขาจะบางนะพิมพ์เล็กเขาจะบางนะ นี่ อันนี้ก็แท้นะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จ หลวงปู่สวงวัดชีพระขาวหายสิงห์บุรีนะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่กันเทียบดูนะก็จะมีใหญ่กว่ากันนะ นี่ พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ก็จะหนานะหนานี่นะ ครับผม เนื้อทองเหลืองนะครับต่อไปเป็นเนื้อผงนะครับตอนแรกผม ผมดูไม่ออกว่าเป็นพระพระสมเด็จที่ไหนแต่ว่าพอดูพอดูการวางแขนแล้วนะการวางแขนเนี่ยเป็นพระสมเด็จหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายสิงห์บุรีสร้างมาประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ ได้นะ สร้างมาประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ เนาะ ตอนแรกผมได้มาผมตีเก๊ด้วยนะพอมาพิจารณาเข้าจริงๆเอ้าดูเหมือนว่าการวางแขนเหมือนกับหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายสิงห์บุรีนะวางแขนเนี่ยนะดูนะฮะการวางแขนเนี่ยเหมือนกันเลยนะ ต่อไปเป็น พระสมเด็จจิ๋วนะพระสมเด็จพิมพ์นี้ทางวงการหรือหลายหลายๆท่าน ที่เล่นพระกันส่วนใหญ่เขาจะตีตีว่าเป็น พระสมเด็จจิ๋วหลวงปู่โบ้ยวัดมะนาวนะแต่ดูดู โดยส่วนตัวผมไม่น่าจะเป็นหลวงปู่โบ้ยวัดมะนาวนะดูการวางแขนนะดูศิลปะนะ ดูศิลปะดูการวางแขนเหมือนเหมือนกับหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายผมว่าผมว่าน่าจะเป็นหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายสิงห์บุรีนะครับเนี่ย แม้กระทั่งพระสมเด็จพิมพ์เล็กของท่านนะครับพระสมเด็จพิมพ์เล็กเนื้อทองผสมที่เขาเล่นกันเป็นมาตรฐานสากลนะครับ เขาจะแกะ เขาจะแกะแขนแกะหน้าอกแกะแขนแบบนี้เลยเนาะ หลวงปู่สวงวัดชีปะขาวหายนะอันนี้แท้ดูง่ายก่อน สองพันห้าร้อย นะ ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบ แปดสิบห้า ได้นะเพียงแต่ว่า ถ้าถ้าไปโพสต์บอกว่าพระไม่รู้ที่นะ <laughs> แต่แท้นะแท้เลยนะครับผม มือชนกล้องอีกแล้วขอขอโทษนะครับต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดระฆังหลังค้อนนะครับอันนี้เป็นยุคยุคหลังนะยุคหลังยุคหลังยุคหลังนี่ก็คือเป็นยุคที่เขาสร้างต่อเนื่องกันนะครับแต่ว่าเขาจะมีมียุคแรกยุคหลังนะ องค์องค์นี้องค์นี้เป็นลักษเป็นลักษณะที่ผมเคยได้หลุดมาหลายรอบแล้วนะก็คือลักษณะแบบที่ว่าก็คือไม่มีการตัด ตรงบริเวณด้านบนนี่นะเขาจะมี การตัดบริเวณด้านล่างนะพระแบบนี้นะ โอกาสที่จะมีหลุดมาก็ให้เห็นก็จะมีบ่อยนะเนื่องจากว่าเป็นพระสมเด็จ ส่วนที่เป็น เป็นปลายของเส้นก๋วยเตี๋ยวนะปลายสุดของเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาเขาจะไม่มีรอยตัดนะปลายสุดกับท้ายสุดนะเขาจะไม่มีเส้นเขาจะมีมีรอยตัดนะเขาจะมีรอยตัดอยู่ที่เดียวนะผม อันนี้ สมเด็จวัดระฆังหลังค้อนนะครับต่อไปเป็น เหรียญเหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ ปี สองพันห้าร้อยแปด นะอันนี้โอ้โหอันนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับแท้ดูง่ายเลยเนาะดูตัวหนังสือนะดูตัวดูตัวหนังสือเขาจะทำตัวหนังสือตรงๆเนาะปีศูนย์แปดเนี่ยนะครับผมเขาว่าเป็นปีศูนย์แปดนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปดูในตำราเลยเข้าไปดูแต่ในเว็บไซต์นะครับ ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นพระรอด พระรอดลำพูนนะพระรอดองค์นี้เก๊นะองค์พระรอดองค์นี้รู้สึกจะไปเขี่ยกองมา <laughs> ถ้าถ้าเป็นพระเขี่ยกองถ้าอยู่ในถุงเสร็จปุ๊บนี่ผม เรียบร้อยเลยครับแต่พิมพ์ทรงเขาได้อยู่เนาะพิมพ์ทรงเขาได้อยู่เพียงแต่เพียงแต่ว่าพระเขาสร้างมาอายุพระไม่ถึงนะครับ พระรอดนี่มีอายุเป็นเป็นเป็นพันปีนะพระรอดเนี่ย ต่อไปเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่คำวัดโพปั้มพิมพ์ที่สองนะสองหน้านะพิมพ์ที่สองสองหน้านะมีหูนะอันนี้แท้ดูง่ายนะครับผม ในเว็บไซต์เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อคำวัดโพปั้มนะ ต่อไปเป็นเหรียญ เอ่อ เหรียญ เอ่อไม่ใช่เป็นเหรียญรูปหล่อพิมพ์กบนะครับ เอ่อวัดท้ายย่านนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ของแท้ดั้งเดิมนะแต่เป็นของแท้เหมือนกันแต่เป็นของแท้ยุคหลังนะสร้างมาประมาณปีสองพันห้าร้อยนี่เองนะ ของแท้ยุคหลังนะครับเนื้อสำริดนะ ผมเห็นว่าแท้ก็เอามานะครับจริงๆถ้าจะบอกว่าแท้ไม่รู้ที่ก็ได้นะแบบนี้นะเป็นเนื้อสำริดดูง่ายแท้ง่ายเลยนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนะครับ เหรียญพระพุทธชินเหรียญใบโพพระพุทธชินพระพุทธชินราชวัดดอนเมืองนะครับคาดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ขาววัดหลักสี่สร้างนะเพราะว่าเป็นยันหลวงปู่ขาวสร้างตรงนี้หลวงเป็นยันหลวงปู่ขาวอย่างเงี้ยเนาะเป็นยันเป็นยันชนิดเดียวกับหลวงปู่ขาวนะ ด้านหลังเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาของหลวงปู่สุขหลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูงใช่ไหมครับ หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนี่ผมเช่ามาหลายรอบปรากฏว่าเก๊หมดเลยเนาะ องค์นี้ก็เป็นองค์อีกองค์หนึ่งที่ผมคาดว่าน่าจะแท้นะ ที่ผมเช่ามาก็คือ มันมีโอกาสแท้นะแต่ว่าทีนี้ผมจำพิมพ์ไม่ได้นะผมจำพิมพ์ไม่ได้นะก็คือ ลักษณะที่เป็นพระแท้ก็คือเนี่ยเขาจะมีซอกแขนซอกขาลึกมีนะ สะดงสะดือเนี่ยมีความลึกมีมิติเนี่ยนะ นี่ก็คือเป็นลักษณะพระแท้นะครับ ต่อไปเป็น พระอุปคุตเขมรนะพระอุปคุตเขมรที่อยู่ในมือของผมนี้มีอายุเยอะเลยนะเนื้อสำริดน่าจะสร้างมาหลายร้อยปีนะ พระอุปคุตเขมรเนี่ยถ้าดูจะประเมินคร่าวๆน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปีนะ ต่อไปเป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับเป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้าเนาะ อันนี้ อันนี้ถูกแล้วอันนี้เป็นไหล่นะอันนี้เป็นไหล่ อันนี้เป็นเศียรท่านนะหันหันหน้าไปทางนี้นะ ข้างข้างบนก็อ่านได้ใจความว่าจุฬาลงกรณ์นะ เป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะเพียงแต่ว่า <laughs> เขาเล่นหากันหรือเปล่าไม่รู้ผมเห็นแท้ผมก็เช่ามา ไป ไปเขี่ยกองมานี่ไปเขี่ยกองมาเนาะนี่แท้ดูง่ายนะ เขาล้างมาซะเยินเลยนะแปลว่า เหรียญดั้งเหรียญดั้งเดิมเขามีความสกปรกมากอันนี้เหรียญพระพุทธชินราชนะครับหลังนางกวักนะผมไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนนะ แบบเนี้ย น่าจะ ลักษณะนางกวักที่แบบเนี้ยน่าจะแถวแถวนครสวรรค์หรือเปล่า นครสวรรค์นะ น่าจะประมาณนั้นนะนะ เหรียญหลังนางกวักเนี่ยก็จะออกหลายสำนักเนาะต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อปื้มวัดพร้าวนะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปื้มวัดพร้าวนะ อืมอันนี้ก็แท้ดูง่ายนะเนี่ยลักษณะพระแท้เขาจะดูตรงนี้ใช่ไหมถ้าเป็นเหรียญหล่อโบราณเขาจะมีลักษณะตื้นก็จริงแต่ว่าเขามีความคมชัดลึกนะมีความคมชัดลึกเนี่ยเนี่ยเห็นขีดตรงนี้เป็นแท่งๆเลยนะแขนช่วงแขนช่วงขาเนี่ยเป็นแท่งเลยนะ อันนี้คือลักษณะเบื้องต้นในการพิจารณาเนี่ยตรงนี้นะเป็นแท่งๆเลยนะลักษณะพระแท้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่าครับเหรียญหล่อโบราณพิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับอันนี้ไม่ทันนะ เป็นเหรียญแท้แต่ไม่ทันนะสร้างมาประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ มานี่เองนะ จริงๆถ้าการสร้างเหรียญแบบนี้นะในความคิดเห็นของผมเขาน่าจะต่อโค้ดด้วยนะ <laughs> จะได้แยกออกว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนนะพอมาทื่อๆแบบนี้ แยกไม่ออกเลยนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดทางวัดเขามีการบันทึกการสร้างเอาไว้ก็จะดีนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าทางวัดเขาบันทึกเอาไว้หรือเปล่านะครับผม ครับผมต่อไปเป็น พระกิ่งพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ไม่มีโค้ดนะปกติพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยเขาจะมีโค้ดศาลาใช่ไหมฮะโค้ดศาลาตอกอันนี้อันนี้ไม่มีโค้ดศาลาแต่เขามีรอยจานนะเนี่ยลายลายมือลายมือแบบเนี้ย นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ เนี่ย ทำไมผมถึงเอ่อบอกว่าเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อันดับแรกก็คือลายมือเนาะอันดับแรกอันดับที่สองก็คือวิธีการหุ้ม วิธีการหุ้มหุ่นเทียนนะอันดับสามสีทองนะครับสีทองที่ หลวงปู่ทิมมักจะเอามาทาที่วัตถุมงคลมงคลของท่านอยู่หลายๆชนิดนะอย่างลูกอมเนี่ยอย่างพระผงพายกุมารอะไรเงี้ยอย่างพระผงรูปเหมือนอะไรเงี้ยนะก็จะเขาจะมีสีทองอันนี้องค์นี้ก็ทาโดนโดนทาสีทองมาเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีสีทองปรากฏให้เห็นอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือพระกิ่ง พระกิ่งก้นจานนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผม ต่อไปเป็น พระกิ่งครับพระกิ่งหลวงพ่อจาด โอ้อันนี้ปีลึกสร้างมาน่าจะประมาณปีสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยได้นะ หลวงพ่อจาด ผมผมจำวัดไม่ได้ไม่ใช่วัดบางกระเบานะ วัดบาง วัดบางอะไรสักอย่างเนี่ยขึ้นต้นด้วยบางเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่บางกระเบานะครับหลวงพ่อจาดวัดบางอะไรก็ไม่รู้นะจำชื่อวัดไม่ได้นะ อ่าพระกิ่งหลังอุ หลวงพ่อจาดนะสร้างมาสร้างมาโดยโดยคำคำนวณคร่าวๆนะประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผม เนี่ย ต่อไปเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่ทวด เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้อันนี้น่าจะสร้างมาประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อยแปด นะครับ สองพันห้าร้อยแปด อันนี้เป็นเป็นเหรียญที่ดูยากพอสมควรเนื่องจากว่าเขาเอาไปแปรสภาพนะเขาเอาไปปัดเงานะ เอาผ้าแท้ไปปัดเงานะ เห็นเป็นเส้นรอยปัดอยู่ทั่วๆไปอยู่ตามบริเวณหน้าหน้าด้านหน้าและด้านหลังนะเขาจะมีมีรอยปัดนะฮะ เนี่ย หลวงปู่ทวดเหรียญเม็ดแตงนะเป็นครั้งแรกที่ผมเช่ามาด้วยนะ แล้วก็เป็นเป็น เป็นครั้งแรกที่ผมเช่ามาแล้วก็คิดว่ามีมีโอกาสแท้สูงนะส่วนก่อนๆหน้านี้เช่ามาอยู่ สองสาม รอบแล้วเก๊หมด <laughs> เก๊หมดเลย ต่อไปเป็นพระยอดนิยมนะครับ พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ พิมพ์พิมพ์อกแฟบนะครับพิมพ์อกแฟบนะ อืมนี่ มีรอยจานนะครับมีรอยจานทั่วไปหลวงปู่นาคก็อย่างที่บอกอันดับแรกผมจะดูตรงเนี้ย มือที่มาปิดหูเนี่ยเขาจะเหมือนพายป้ายปูนนะประมาณนั้นนะ อืม แล้วก็จะมีการแต่งมือแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ปกติหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ที่ผมได้ได้มาเนี่ยน่าจะหัวท่านจะโหนกๆนะแต่องค์นี้หัวไม่โหนกนะเป็นหนึ่งในองค์ที่หัวไม่โหนกที่ผมได้มานะเนี่ย หัวไม่โหนกนะแปลกดีเหมือนกันน่าจะประมาณอยู่ที่หุ่นเทียนนะครับ ต่อไปสุดท้ายซ้ายท้ายสุดสำหรับวันนี้แล้วเนาะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะรู้รู้สึกว่าเหรียญเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะเหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญหน้าหนุ่มป่ะฮะ เหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญหน้าหนุ่มหรือเปล่า เหรียญรุ่นนี้นะครับผม ผม ดูในหนังสือผมคิดว่าเป็นพระพระเก๊ด้วยซ้ำไปนะเนื่องเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้เขาจะบวมนะ เขาจะบวม แต่ด้านหลังไม่บวมนะด้านหลังไม่บวมนะ ด้านหน้าบวมนะด้านหน้าบวมนะเหรียญรุ่นนี้ส่วนเอ่อเมื่อก่อนเห็นเขามีเอ่อ มีข้างพอกอยู่ด้านหลังนะมีข้างพอกอยู่ด้านหลังแต่แต่เหรียญรุ่นนี้น่าน่าจะเหรียญเหรียญที่อยู่ในมือผมเนี่ยน่าเอ่อข้างเขาน่าจะหลุดไปแล้วแหละ อันนี้โดยส่วนตัวผมมองแท้ดูง่ายนะแท้ดูง่ายเหรียญพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงรุ่นสองนะ รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นสองหรือเปล่านะรุ่นแรกเขาจะเป็นหน้าหนุ่มหรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่าเหรียญรุ่นสองเขาจะนิยมกว่าเหรียญรุ่นแรกนะเห็นเขาว่านะ ก็ผมวันนี้ผลงานก็มีประมาณนี้เอา ผลงานการเดินตลาดมาพระมาให้ทุกท่านดูกันซึ่ง ก็พอได้มาพอสมควรนะครับวันนี้ไปไปกันเดินก็ ก็สนุกดีนะครับขี้เกียจอยู่บ้านบางทีอยู่บ้านก็เบื่อเบื่อคนเคย ชอบเดินตลาดนัดพระเครื่องเนาะก็ ก็จะไปเป็นเป็นถ้าว่างมีโอกาสว่างก็จะไปเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ <laughs> สำหรับคนชอบพระนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ